กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะในช่วงของ motoring update นะคะในช่วงนี้ค่ะมีข่าวสารอัปเดตอะไรเกี่ยวกับแวดวงยานยนต์กันบ้างไปชมกันค่ะ
BMW ฉลองครบรอบ 15 ปี ประกาศลงทุนเพิ่มศักยภาพโรงงานในไทย ทุ่ม 1.1 พันล้านบาท ขยายกำลังการผลิตรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ หวังรองรับการเติบโตในภูมิภาคอาเซียนและเอเชีย นายเยอร์เกน ไมเดล รองประธานบริหารอาวุโสฝ่ายโลจิสติกส์การผลิต BMW Group เดินทางจากสำนักงานใหญ่ที่มิวนิกเพื่อร่วมฉลองความสำเร็จด้านการดำเนินงานการผลิตครบรอบ 15 ปีของโรงงานในไทย เปิดเผยว่าโรงงาน BMW จังหวัดระยองและประเทศไทย มีบทบาทที่สำคัญมากต่อกลยุทธ์การขาย รวมถึงการมีส่วนร่วมในตลาดภูมิภาคอาเซียนและเอเชียโดยในปี 2558 นี้ BMW Group Manufacturing ประเทศไทย ได้เริ่มต้นขยายการส่งออกของ BMW Motorrad สู่ประเทศจีน นอกเหนือจากประเทศมาเลเซียเมื่อปีที่แล้ว และจะขยายการส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ภายในภูมิภาคอาเซียนต่อไป ในวันนี้ BMW ได้ลงทุนอีก 1.1 พันล้านบาท ในการขยายโรงงานที่ระยองแห่งนี้ เพิ่มเติมจากยอดเงินลงทุนที่ผ่านมาทั้งสิ้นกว่า 2.6 พันล้านบาท การขยายในครั้งนี้หมายถึงการเพิ่มพื้นที่ในโรงงานสำหรับการฝึกอบรมด้านอาชีวศึกษา พื้นที่สำหรับทดลองเครื่องยนต์ต่างๆ รวมถึงศูนย์วิเคราะห์ด้วย ส่งผลให้โรงงานที่จังหวัดระยองจะสามารถขยายกำลังการผลิตจากเดิม 16,000 คันต่อปี เพิ่มเป็น 20,000 คันต่อปีสำหรับรถยนต์ และเดิม 5,000 คันต่อปี เป็น 10,000 คันต่อปีสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ นายเจฟฟรีย์ กอร์ดิอาโน กรรมการผู้จัดการ BMW Group Manufacturing ประเทศไทย เปิดเผยว่า นอกจากการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแล้ว ยังมีการวางแผนลงทุนเพิ่มเติมด้านเงินทุน และทรัพยากรบุคคลสำหรับโรงงานจังหวัดระยองด้วย ในขณะเดียวกันได้ประกาศเพิ่มรายการผลิต 2 โมเดลใหม่ล่าสุด BMW S 1000 RR และ BMW S 1000R ซึ่งเป็นซูเปอร์สปอร์ต 2 รุ่นแรกที่จะถูกประกอบขึ้นในโรงงาน BMW จังหวัดระยอง และจะส่งผลให้มีมอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad ทั้งหมด 8 รุ่นที่ประกอบขึ้นในประเทศไทย โดยแจ้งราคาอย่างไม่เป็นทางการเบื้องต้นไม่เกิน 850,000 บาท และ 650,000 บาทตามลำดับ chevrolet เตรียมส่งเด็กไทยลัดฟ้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในโครงการ Beautiful Possibilities chevrolet เดินหน้าภารกิจมอบพลังแห่งการเล่นและการแข่งขันฟุตบอล สู่ชุมชนทั่วโลกผ่านโครงการ Beautiful Possibilities ด้วยการพาเด็กไทยสองคนลัดฟ้าสู่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ เพื่อรับหน้าที่มาสคอตในเกมการแข่งขัน ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล สองมาสคอตจากประเทศไทยคือเด็กหญิงจันจิรา และเด็กชายจินวัฒน์ทั้งคู่มีอายุ 10 ปี จะได้มีโอกาสพบปะและใช้เวลาร่วมกับนักเตะและนักเตะในตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนการแข่งขันในเกมวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนี้ พวกเขาจะเข้าร่วมฝึกทักษะฟุตบอลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โรงเรียนสอนเตะฟุตบอล และเยี่ยมชมสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เด็กไทยทั้งสองยังจะได้พบปะกับเด็กอีกหลายประเทศ ทั้งจากบราซิล จีน อินเดีย และสหรัฐอเมริกา chevrolet คัดเลือกเด็กเหล่านี้เนื่องจากพวกเขาเต็มเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งการเล่น เด็กทั้งสองคนจะได้รับประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ระหว่างเกมการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 12 กันยายน เมื่อจะได้เดินลงสู่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ร่วมกับนักเตะตัวจริงของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยนักเตะแต่ละคนจะสวมเสื้อแข่งที่ปักชื่อของมาสคอตไว้ด้านหลัง ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้น นักเตะทั้งหมดจะมอบเสื้อดังกล่าวให้แก่มาสคอตเพื่อแสดงความชื่นชมยินดี และเป็นการปฏิบัติตามธรรมเนียมฟุตบอลสากลระดับโลก นับเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วที่ chevrolet พาเด็กจากทั่วโลกเดินทางสู่เมืองแมนเชสเตอร์ เพื่อรับหน้าที่มาสคอต ซึ่งเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าที่ chevrolet ได้วางแผนดำเนินต่อไปในอีกหลายปีข้างหน้า โดยเรื่องราวของเด็กแต่ละคนได้ถูกถ่ายทอดไว้บนเว็บไซต์ www.chevroletfc.com
เอาละค่ะนั่นก็คือเรื่องราวนะคะที่รายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่องทางการติดต่อสื่อสารกับทางรายการของเรานะคะ เข้าไปที่ Facebook Fanpage ได้ค่ะ www.facebook.com/motoringonair นะคะ ก็เข้าไปติชมรายการพร้อมกับรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ รวมถึงรายการอื่นๆทาง News One ได้ค่ะ ทาง youtube.com นะคะ /astvmanagervideo นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามได้ค่ะ วันนี้นะคะ ตุ่นแล้วก็พี่ชีพนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ จะเจอกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ